สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะพอลลี่มาถึงแล้วนี่
อยากเห็นเธอสวยนั่นล่ะ
โอ้ยมาหอดแล้วเนาะ
โอ้ยบ้านพร้อมอยู่แล้ววันนี้ห้องนี้
อยู่แล้วนอนแล้วเขาเข้าไปนอนแล้ว
พอดีอันถ่ายคลิปมาเหลือ2 นาทีก็เลยมาเอาอยู่นี่2 นาที
แล้วอีมาหอดแล้ว
พอลลี่มาหอดแล้วจ้า
มาหอดแล้ว
นะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะผลงานการทำห้องนะ
พอลลี่ก็
พี่จิมมี่เข้าไปนอนกับนิกกี้แล้วแหละ
มาถึงแล้ว
แต่ว่าตอนทำงาน
ตัว เราอันนั้น
ไปทาง
มีบ้านเช่าหลัง
เข้ารถแล้วมั้ง
3,000 ด้วยกันนะเขาเบิ่งมา
บอกป้าเบิ่งเลย
5,000
โอ้ รถไฟลุงจิม มาจากกกอกบอก
ผมไม่แน่ใจแม่
เหมือนรถแอนบอก อุ้ยไม่แน่ใจไม่แน่ใจละไปแซวๆ <laughs> โอ้ยลุงจิมเอ้ย เดี๋ยวต้องไปถามโอ้ ของใครเนี่ยทำไมยกครัวมาเลย
ของพี่ชัยค่ะ
โอ้ของคุณชัยบอกตั้งแต่มอเตอร์ไซค์
มีอันนี้ด้วยนี่
นั่นแหละแม่ยังว่าคือของแอนถ้ามอเตอร์ไซค์
กี่วันแล้วนี่ โอ้โห
ส้มมาไหน
เอาหมด
จากเย็นเมื่อคืนน่ะ
ก็เป็น
โอ้
จากเย็นเมื่อคืนไม่รู้เป็น
โอ้ยังเย็นอยู่เลยค่ะสามณี
เย็นอยู่แล้วแม่
ค่ะนี่เย็นอยู่นะนี่
แต่เมื่อคืนแล้วนะ
อ๋อยังเย็นอยู่
เอา เดินทางมาด้วยความปลอดภัยครับ
ของทุกคนนะคะ
อันนี้เด้ลังอหย่างคือว่าลังสงสารบ่ได้เอามาเอามาอยู่เนี่ย
แกมาจากบ้านเลยเหรอ
โอ้ลังข้าว
ลุงพันธุ์มาแถลงข่าวหน่อยนี่
ยกครัวไปไหนบอก
แม่ออฟก็มาถามผมว่าผลของใครของใครเนี่ยมาตอบเองเลย
อ่ะก็ถาม
ผมไม่รู้
ก็รถมอเตอร์ไซค์คุ้นๆคันนี้นะของแอน
อ้าวล่มโอ้ขาอ่อนเลย ไปหลายวัน
ลุงพันธุ์ทำไมขาอ่อนคะไปไหนมา ทำไมขาอ่อน
ยุงกัดอันนี้
ป้าจนขาล่ายุงกัดกัน
มาแถลงก่อนแถลงก่อนไปค้นน่ะว่าไงไปไหนมา
ต้องมีการแถลงด้วย
ไหนไหนเครื่องลุงพันธุ์อยู่ไหนเอามาหนู
ฝากเลยโอ้พี่น้องเลยเดี๋ยว
นะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ข่าวด่วนจ้ะ
ครับก็ขอสวัสดีพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็ประมาณ 15ค่ำนั่นนี่
โอ้ย
แต่บ้านนอกเด้อก็เดินทางมุ่งหน้านะครับ ลงมาจากกกอกกกตูมหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเดินทางมา ก็ไปเอาสัมภาระของพี่ของน้องครับ ก็บอกว่าจะเป็น อันนี้ก็มอเตอร์ไซค์
ของหวย
อันนี้ก็ของน้องแอนแฟมิลี่ครับผมส่วนเครื่องของเครื่องครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติ๊บข้าวนะครับ ขูทางกะละมังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวดข้าวข้าวสาร ก็ของพี่แอดชัยชาแนล
นี่ของ
แล้วก็น้องมนนะครับผม
แม่ครัวคนนี้
ถุงทองจอมซ่าครับพี่น้อง
ค่ะก็เอามาไว้ที่ครัวกลางหมดเลยนะคะทำกินได้นะคะ
โอ้
สุดยอด
พอดีแก๊สหมดพอดีเลย
ครับผม
มีถังข้าวสารนะคะถังสีดำเป็นถังข้าวสารนะคะ
ครับผม
ก็ถ้า
โอ้สุดยอดเลยขอบคุณครับ ตอนเย็นก็จะได้
เอา
แก๊ส
พี่จิมมี่จะกลับแล้วไม่ใช่เหรอคะวันนี้
กลับเลยครับกลับเลย
กลับเลยเลย
กลับเลยแล้วก็กลับมา
ไปไกลมากนะคะ กลับเลย
โอ้ไม่ได้ใส่หมวกเลย
ก็ตลอดระยะเวลาที่เดินทางมาครับก็
ร้อนร้อนร้อน
100 กว่ากิโลผมก็มุ่งหน้าจากกกอกลงมาสกลนครจากสกลนครก็มาสว่างแดนดิน จากสว่างแดนดินผมก็มุ่งตรงมาเส้นทางใหม่นะ
ใช้เวลา1 วันพอดีนะคะ
ก็ใช้เวลาประมาณ1 วันก็2 คืนพี่น้อง
โอ้
ก็เดินทางมาก็คือเส้นนี้ถ้าเรามุ่งตรงมาเนาะมันจะมาสว่างคือมันตรงมาเลย มันจะต่างกันอยู่ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตร20 27 กิโลเหรอแล้วก็เส้นทางจากสว่างมุ่งหน้ามากุลคำมันจะตรงดิ่งมาเลยพี่น้อง มันจะไม่คดไม่โค้งกันนะ
โอ้
ผมก็ลองทดสอบเส้นทางดู
มาทางวานอน
ครับไม่ได้มาเส้นนั้น ผมก็พยายามไปหลาย ๆ เส้นทางนะเพื่อหลงนะ ถ้าไปทางพุทธมันจะไปบ้านม่วง ก็เลยว่าตรงมานี่นะครับตรงมานี่ก็สะดวกเส้นทางมันสะดวกครับ มันตรงไปอย่างเดียวนะ
หนูว่า
ก็เลยลองดูเส้นทางก็
ใช้เวลาถึง
พอจะพาเพื่อนพอจะพาเพื่อนลงมากินข้าวกินน้ำก่อน
ครับผมก็เลยประมาณนั้นแต่ตลอดระยะเวลาเส้นทางฝนตกเลยพี่น้อง
อ้าวฝนตกเหรอคะ
ตก เลยนะครับตกแล้วก็เศร้าตกแล้วก็เศร้า
เอาเราไม่รีรอครับไปขน
มาฮอดพี่กับใครแน่นะมาเห็น
ขน
คราวนี้ก็
ไม่รีรอลอกดีแท้
อันนี้นี่ฝากไปให้ทาง
อันนี้ก็แมนอยู่บ่บักจกนี่
ทางแม่เบ้นเนี่ยเด้อนี่พี่พอใดเมื่อกกอกฝากแม่ผู้ใหญ่
ได้ค่ะได้
พอดีว่าจะมาส่งตอนกลางคืนนะ
รับไป
ผมลืมหลงมาเลยนะ
โอ้ยืมของเพื่อนมาบ่จ๊ะ
พี่เบนอยู่ข้างอันข้างย่าชีนะฝากเมื่อให้เพื่อนเนี่ย
เดี๋ยวแม่เอากลับเย็นนี้เดี๋ยว
นี่
ครับผมเอาไป
เจ้าตามมีคนแย่งหน้าที่จะไปแล้ว
ครับด้วยความยินดีครับ
หน้าที่ของเจ้าหมดลงแล้ว
ใครแย่ง
ขนขยะพ่อพื้น
ดี
รับมอบหมายไปแล้ว
ช่วยกันนะเอาขยะไว้ทิ้ง
ดีแล้วเพราะว่าวันก่อนนะผมก็พาหมวดพื้นเพื่อนไปน้ำคนใดคนหนึ่งมาอยู่ก็สามารถทดแทนกันได้ครับ ก็สุดยอดแล้ว
กางเกงเจ้าคือกางเกงหม้อไฟนี่แหม่
ผมพอดีเพิ่งจบอันนั้นนะ
เป็น
อันนั้นก็เลยจะไปต่อเข้าม.4
ที่พ่อแบบใส่กางเกง
อีพ่อผัดมอต้นได้บ่
มอต้นบ่
พ่อนิ่มนะมอต้นสีกากีเจ้าน่ะสีดำมอปลาย
แก๊สลงก่อน
เอาตัวไหนลงก่อนเนาะ
แก๊สลงก่อน
เมทาย
อันนี้น้อยเอาลงก่อนก็ได้
เอาจานดาวเทียมไปก่อนนะ
จานดาวเทียม <laughs> กระทะเคลื่อนที่จานดาวเทียม
จะไปเข้าค่ายที่ไหนล่ะคะเด็กนักเรียนมปลาย
ป้าติบเขาห้างคือใหญ่แท้พี่น้อง
อ้าวหม้อต้มไก่หม้อต้มไก่
โอ้ใหญ่หม้อตำเหรอจ้ะมีแต่มาใส่เนี่ยมาใส่ครัวกลางเลย
สามวันนี้ให้เอามาไว้ครัวกลาง แล้วก็ทำอะไรกินกันที่นี่ล่ะ
เราก็จะขนในครัวกลาง
โอ้เลือกอย่างดีนะ
สากสาก
สากหวดมวยจะได้ไม่เมื่อยแขน
ครับผม
มวย
หวดมวย
พอดีเลย เพราะว่าเราไม่มีหวดใหญ่อยู่แล้วเนาะ
เอารถลง
เครื่องครัวค่ะ
บอกเลยอะ
เอาเดี๋ยวแก้เชือกก่อนเดี๋ยวแก้เชือกก่อนค่ะไทยบ้านนอก
โอ้ยหอม หอม
เดี๋ยว
เดี๋ยวแก้ฝั่งทางนี้
เออเฉียวเลย
ไป
เอาผู้ใดคนลืมแต่ไว้นี่
เดี๋ยวเข้าไปขอกล่าว
ต้มแกง
หัวแก๊สครับพ่อ
วันไหนฝนตกก็แก๊สต้มเลย
ก็ถอดออกก่อนเพราะว่าเคลื่อนย้ายเขาจะได้สะดวก เครื่องครัวด้วยโอ้
อ้าว อันนี้
ครบหมด
ข้าวใหญ่พี่ทงเทียน
ปา ติบข้าว
ครอบครัวใหญ่
กินได้ทั้งหมู่บ้าน
อันนี้นี่
ปลาสมห่อนึงอะโต๊ะเย็นปลาสมห่อนึงอะน่ะปลาสมห่อนึงอะโต๊ะอยู่
ใช่
ฮะ
จ้า
อ๋อครับ
เดี๋ยวเพิ่งเอาลงใช่ไหม
เดี๋ยวก็เอาไปแล้ว
ทั้งข้าวสารเด้อนักเป็นนัก
แต่ก็จะเพิ่งเอาลงเอาไปซ่อมก่อนนะคะไทยบ้านนอกรถมอเตอร์ไซค์นะ
งั้นก็ไปร้านเลยพี่เพราะว่าเผื่อพี่พันธุ์เพื่อนต้องใช้รถ เผื่อเพื่อนต้องเอาไป คนนั่นคนนี้จะได้ มีคน
เป็นทั้งข้าวสารมันเลยนะ
โอ้ถังข้าวสารมันเลยหนักนะคะ
เอาไอ้ ผู้นักเด้อหลายหลาย
รู้สึกว่าจะแตกแล้ว
หลายคน หลายหลายคนรวมกัน
เอานิกกี้
นี่ชิมน้ำชิมน้ำ
ชิมน้ำด้วย
ชิมชิมบ่
บอกว่ามันจะเค็มหรือมันจะ
มันจะทำอะไรแม่ต๋อม
น่าจะคุบเขียดนะแม่
สนุกใหญ่เลยเนาะ อ๋อกิน
กินหญ้ารักษา
กินหญ้าอันนี้นะใช่ มันจะกินทุกตัวเลย
ถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่สบาย มันจะหากินหญ้าเนาะแม่
ใช่
มาแถวบ้านเราเนาะ
ฉลาดมาก นี่ค่ะนิกกี้รออยู่คือเก่า
มันกำลังกินยาอยู่
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ
เป็นภาพนะคะน่ารัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ